ดูอยู่ใช่ไหม ถ้าดูอยู่ อยากบอกให้รู้ ว่าคิดถึง
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ
มากคือประทับใจมากที่สุดตั้งแต่ทำค่ายมา ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับ ใจที่ต่างคนต่างแลกกัน ขอบคุณความรัก ขอบคุณมิตรภาพที่คอยมอบให้ ที่ทำให้นี่รู้สึกว่าโอเคมากๆกับค่ายนี้ ยังไงไว้เจอกันนะครับ
กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป
เพื่อนเหรอ เพื่อนคืออะไรอ่ะ
เพื่อนก็คือพวกพ้องยังไงล่ะ เป็นพวกพ้องที่สื่อถึงกันด้วยมิตรภาพ ตอนที่เพื่อนรู้สึกแย่ ตัวเราเองก็รู้สึกแย่ไปด้วย ตอนที่ดีใจเราก็ยินดีไปด้วย เพียงแค่เราเป็นเพื่อนกัน ก็มีเหตุผลเพียงพอที่จะช่วยเหลือกันแล้ว